Match สีชุดที่ใช่ให้เข้ากับสไตล์คุณนะคะ บางคนเนี่ยก็ไม่รู้นะคะว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนสไตล์ไหนนะคะ แต่ว่าเราจะดูง่ายๆนะคะสำหรับคนที่อยากรู้นะคะว่าตัวเองเป็นคนสไตล์ไหนเนี่ยจริงๆโดย nature แล้วเนี่ยก็คือจะมี 3-4 สไตล์ แต่วันนี้ที่ไปเรียนมานะคะก็คือมีถึง 7 สไตล์นะคะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ คนที่แบบว่าเป็นสาวหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือไม่สาวหวานๆเนี่ยเขาก็จะชอบแบบว่าฟรุ้งฟริ้งนะคะอะไรที่เป็นฟรุ้งฟริ้งหรือเป็นดอกไม้ ผู้ชายก็เป็นได้นะคะ ผู้ชายเนี่ยสามารถจะเป็นโรแมนติกสไตล์ได้นะคะ ก็คือคนที่ชอบหวานๆอย่างคุณณเดชน์นะคะ ก็บางครั้งเนี่ยเขาก็จะใส่สไตล์แบบโรแมนติกสไตล์นะคะ อย่างยาย่าเองเนี่ยก็คือเป็นสาวหวานนะคะ ก็บางครั้งเขาก็ใส่โรแมนติกสไตล์นะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ ก็คือสไตล์เนี่ยมันมีหลายแบบนะคะ เราควร keep สไตล์หลักไว้นะคะ เพราะว่ามีทั้งสไตล์หลักและสไตล์รองค่ะ เวลาที่เรารู้เรื่องสไตล์ของตัวเองแล้วอะค่ะว่าเราเป็นคนสไตล์ไหนเนี่ย เวลาที่เรา keep look ไว้ค่ะ มันจะทำให้ branding เราชัดนะคะ คนที่เขาดูเราอยู่อะค่ะ เขาจะรู้ว่าเราเนี่ยเป็นคนสไตล์นี้ อย่างเช่นเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปก็คือสไตล์โรแมนติกก็ชอบอะไรที่เป็นหวานๆนะคะ แต่งตัวแบบหวานๆ ชอบกระโปรงชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันจะทำให้ branding เราอะชัดขึ้นนะคะ